คอก็ไม่แดงไข้ก็ไม่มี เดี๋ยวหมอขอฟังเสียงหัวใจหน่อยนะคะ
จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับหมอ แต่แค่คิดถึง
อย่าทำอย่างนี้นะคะ มันไม่ดี
เอานะหมอ
ไอ้บ้า ออกไปเลยนะ
ชอบความแรงๆอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ไปไหน ไม่เจ็บ หมอมึงไปไหน ไปไหนหมอมาเลย พวกมึงไปไหน หมอบัวอย่ามา ไอ้มา อย่าเข้ามามึงไล่อย่าเข้ามา
เดี๋ยว
เก่งนักใช่ไหมหมอ
ถอยมาก่อน ระวังโดนลูกหลง
มึงเป็นใครวะ เยา คุณบาบาร่า
เสือสนสั่งแกไว้ว่ายังไง ตอบฉันมา
ห้ามมายุ่งกับหมอบัวครับ
ขอโทษด้วยนะคะหมอ พอดีคนของเราทำผิดกฎ
แต่ก็ไม่ถึงขนาดต้องฆ่าแกล้งกันนี่คะ
โลกสวยนะคะหมอ ลืมไปหรือเปล่า ว่าอยู่ที่ไหน
ทุกคนคะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ พี่โก้รบกวนหน่อยนะจ๊ะ แล้วพวกคุณ
ผมยอดครับ ยอดนางพญา
ฉันชื่อบัวค่ะ
หมอบัว งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
พวกเขาเพิ่งมาค่ะหมอ คนที่คุยกับหมอเมื่อกี้ชื่อยอด ส่วนอีกคนชื่อดอน
แล้ว คนที่
ชื่อเดียวค่ะ หมอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ